สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับมีข่าวดีค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็นี่นี่คือผลงานที่สองปีที่แล้วที่เรามานั่งฟังแถลงข่าวตอนนี้โตเป็นตัวเป็นตนสองขวบพอดีเป๊ะเลยค่ะนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาอีกหนึ่งหน่อค่ะแต่ก็ต้องขออนุญาตครับอ๋อครับขอบคุณครับต้องมาอีกหนึ่งหน่อค่ะคือเนื่องจากว่าออ แต่ช่วงนี้มีไอโกรนกับกับไข้หวัดใหญ่ระบาดเนาะก็เลยต้องให้น้องอยู่ในตู้อยู่เดอร์สเลียค่ะยังไงเดี๋ยวหนะะัข่าวไปเจอได้นะคะหลังหลังแถลงข่าวนะคะไปเจอน้องๆได้แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ก็จะมีคุณหมออีกหนึ่งท่านนะคะที่มาพูดคุยกันขอญาตคุณหมอและนําชื่อระดับสกุลค่ะ,คะสวัสดีครับผมนายแพทย์วิทิตอัธเวชกุลนะครับกรรมการจัดก,การโรงพยาบาลบีเวศนะครับค่ะ เดิมทีเดียวก็ผู้ที่จะมาร่วมชี้แจงแถลงข่าวคือนแพทย์สุริศซึ่งเป็นผู้ดูแลคุณบุ๋มโดยเฉพาะนะครับในการคลอดาำสองท้องนี่นะครับก็วันนี้ถ้าติดภารกิจนะครับผมจึงนี้รับอธราที่ช่วยชี้แจงครับค่ะก็ค่ะเออผ่าคลอดค่ะ ค่ะเพราะว่าผ่ามาตั้งแต่อันดามันแล้วค่ะค่ะก็เลยต้องผ่ายาวแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับท้องนี้ก็เไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ประกาศเหมือนคนนี้นะคะที่วันจันทร์ปะอุ้ยวันจันทร์ประกาศเอาหายไปไหนเนี่ยไม่หายวันจันทร์ประกาศแล้วเอ่ะค่ะโอเควันจันทร์ประกาศแล้วอาคารคลอดนะค่ะคงไม่ขนาดนั้นนะคะก็จะมีเอ ในส่วนของของน้องอาเธอร์ประกาศตั้งแต่ตอนท้องกับห้าเดือนเนาะแต่หลังจากนั้นก็จะแต่หลังจากนั้นก็จะลงพื้นที่อย่างที่ทุกคนเห็นกันค่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีสถานการณ์แบบนั้นในช่วงของแม่สายนะคะก็ลงพื้นที่อย่างที่ทุกคนทราบแล้วก็แต่ก็ปลอดภัยรอดปลอดภัยเนาะไม่ได้ข้อที่แม่สายนะฮะกลับมาข้อกรุงเทพแต่จริงๆเรื่องข้อจริง,รง,รงๆคือหนึ่งธันวาคมค่ะที่วางไว้ค่ะแต่เพียงแต่ว่า ไม่รู้ยังไงค่ะคืนนั้นกระโดดเต้นตามอเล็กซ์เนี่ยแหละค่ะค่ะสี่ทุ่มได้เรื่องเลยค่ะน้ำเดินค่ะมาเลยค่ะค่ะก็อกซ์เขาสายแดนนะคะเข้าใจค่ะก็กระโดดตามกระโดดตามแค่นั้นเองค่ะแต่ก็สี่ทุ่มค่ะน้ำเริ่มเดินแต่เราก็ยังรู้สึกไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยอ่ยังยังเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะไม่ใช่มั้งหาทุ่มอีกรอบนึงแต่มันก็ออกมานิดเดียวนะคะแล้วก็ตีสองตีสี่ตีห้าตอนเช้าก็เลยไปถ่ายโฆษณา หลายคนที่ถามว่าทําไมเข้าห้องคลอดหน้าเต็มขนาดนั้นเนื่องจากว่าที่ฉันไปถ่ายโฆษณาก่อนเมคอัพใช่เมคอัพก็เลยเต็มขนตาเป็นแผงอย่างที่เห็นนะคะไม่ได้แบบว่าโอ้แต่งหน้าคลอดเพราะเป็นดาราอะไรอย่างนั้นไม่ใช่คือจริงๆแล้วไปถ่ายโฆษณาก่อนแล้วก็ได้โทรหาคุณหมอรุ่งทิพย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะคุณหมอรุ่งทิพย์ก็เลยบอกว่ามาเลยได้ไหมบอกว่าหนูถ่ายโฆษณาอยู่ก็คุณหมอก็บอกว่างั้นเสร็จกี่โมงก็เสร็จปุ๊บก็วิ่งค่ะมาที่โรงพยาบาลพอขึ้นขายยางก็ได้ผลเลยค่ะ คุณหมอบอกน้ำเดินแล้วครับต้องผ่าลอดวันนี้เราก็ตายแล้ววันนี้เลยเหรอแล้วยังไงของเตรียมลอดยังไม่ได้จัดการเพราะว่าจริงๆแล้วใจอ่ะตั้งใจคือเคลียร์งานทุกอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็ค่อยเคลียร์ตัวเองค่ะเพื่อเตรียมลอดเตรียมกระเป๋าเตรียมตัดเล็บทําผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ทําอะไรสักอย่างเลยค่ะเพราะว่าพอพอถึงโรงพยาบาลกุ๊คุณหมอก็ให้เตรียมตัวลอดเลย แล้วก็เราก็ถามคุณหมอว่าแล้วยังไงจะผ่าค้อกี่โมงคุณหมอบอกว่าประมาณหกโมงเย็นประมาณหกโมงเย็นแล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูไปตกมันบันเทิงก่อนได้ไหมค่ะราะรายการวิสีโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะค่ะคุณหมอครับรายการวิสีโมงเย็นแล้วผมก็โทรหาน้องกิฟต์ตกมันบันเทิงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่วิ่งไปกิฟต์ตะกนไม่ต้องมาเลยแม่างเนี้เลยค่ะก็ก็คุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วคือ ถ้าเกิดเห็นในรูปที่ผมบอกว่าวันนี้คลอดนะคะแล้วผมนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีสายคาดท้องอะค่ะอันนั้นคือตัวมอนิเตอร์วัดความบิบตัวของบดลูกในนั้นกราฟขึ้นดิ่งสูงแล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าดิฉันไม่รู้สึกปวดเลย<อ>ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะไปทำรายการต่อได้สุดแล้วก็คุณหมอไม่ให้ไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากราฟตีพุ่งขนาดนั้นนะคะ ค่ะก็คุณหมอก็เป็นโจ๊กเป็นโจ๊กอะไรขำๆกันมากกว่าค่ะเพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าปีเวกับชงก้าไม่ไกลกัน15ห้านาทีหนูก็ถึงกั่นลยอย่างเงี้ยเออแต่แต่ทางคุณหมอบอกว่าแล้วถ้ามันบีบตัวหนักในในรายการจะทำให้แบบกับลังสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ตบงไปประเทอแล้วโค้งมาเลยคงจะมีคงจะมีประเด็นเยอะกว่านี้สำหรับนักข่าวนะคะก็เด็นโคต์เจ้าน้อง ไม่รอเลยร,รีบเลยใช่รีบค่ะก็สิวันเท่านั้นเองค่ะก็จะถึงกําหนดคลอดแล้วสามีหาเรื่องหายามอย่างดีเวลาอย่างดีเลยค่ะไม,ไม่สนค่ะเอ,อเอาเวลาตัวเองเฉยเลยค่ะก็ได้คลอดประมาณหกโมงครึ่งประมาณช่วงเวลานั้นค่ะก็น้องก็ออกมาตอน6กโมงครึ่งแต่ถ้าค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นถ้าเอา ขาลงเอาใช่เอาเท้าลงใช่ไหมทาาก้นเขาเรียกท่าก้นถ้าคุณหมอต้องให้คุณหมออธิบายค่ะก็เลยคลักอีกนึงค่ะในห้องคลอดค่ะเชิญคุณหมอครับก็ปกติการคลอดทั่วไปส่วนมากก็จะเป็นเอาเด็กจะเอาศีรษะลงแต่ท่านของของน้องอาเธอร์เนี่ยก็จะเป็นหันทางก้นลงนะครับซึ่ง ถ้าเป็นการคลอดแบบธรรมชาติเนี่ยแบบปกติก็จะจะต้องจะต้องระวังนิดหนึ่งแต่บังเอิญอันนี้เป็นการผ่าคลอดนะครับก็ยังก็ยังกุกับนิดหน่อยนิดหน่อยเนื่องจากเป็นทาตุนค่ะก็ใช้เลยใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งค่ะปกติคุณหมอชาวลีก็จะแบบแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นั้นก็6นาทีกว่าจะเอาน้องออกมาได้ใช่ค่ะแล้วก็มีรอยที่ขานิดหน่อยตามปกติค่ะ ตามปกติของการงัดเด็กออกมาค่ะเพราะตัวเขายาวค่ะ50เซนสองกิโลอะไรเนี่เออสองโลสองพันค่ะคือร้อยกับเด็กออกมาค่ะแต่ทุกอย่างโอเคใช่ไหมสุขภาพคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะแต่เออ่ที่ดอนโรงพยาบาลหลายวันหลายคนก็ตกใจอยู่นะคะว่าบรดาเป็นอะไรหรือเปล่าทําไมถึงแตกต่างจากตอนอเล็กซ์นะคะเพราะตอนอเล็กซ์สามวันดิฉันก็ไปทํางานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วก็เอ่ออย่างอาเธอร์ก็ไม่ได้ต่างนะคะเพราะว่า เมื่อวันก่อนก็จัดไอาการไปแล้วนะคะออนไลน์นะคะจัดราการบนเตียงเนี่ยแหละค่ะก็ทํางานได้นะคะเ,คเพียงแต่ว่าแล้วถ่ายโฆษณานในโรงพยาบาลไปแล้วนะคะค,ค่ะก,ก็ทำงานตามได้ตามปกติของของ,ของดิฉันเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการเลาะผังผืดเพิ่มขึ้นค่ะคุณหมอเก็บงานเนียบค่ะค,ค่ะแล้วเพื่อความงามดิฉันก็เลยยอมค่ะ บริเวณหน้าทอแผลเก่าเพราะว่าเราเพิ่งผ่าอเล็กซ์มาค่ะก็เลยบอกหมอจัดเลยอ่าคุณหมอก็เลยจัดให้เอาให้เนียนเอาให้สวยค่ะเพื่อความงามน่าจะเรียกว่าปิ๊กูุ๋ยคุณหมอเราเราเอาเอาหน้าเะโอเคโอเคคือโอเคคือถาวโอ้ยไม่ต้องบอกกันว่าจริงๆถ้ามีอีกก็เอาแต่ว่า อป็เล่นเล็นเล่นเเล่นเนเล่นเื่องด้วยไวยแล้วก็โดยงานด้วยแล้วก็หลายๆอย่างภารกิจหลักก็ยัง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 เยอะอยู่ครับน่าจะพักก่อนพักก่อนพี่คือพักก่อนพี่คือพักใครกับพักก่อนน่าจะพักยาวๆพักแม่เขาไม่แล้วครับก็คงคิดว่าน่าจะเป็นท้องสุดท้ายท้องอันนี้คือตกลงกันกับคู่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำหมันนะครับ่ทพี่กมมองพี่มมองมองหลายรอบอะไม่ทำหมันไม่ร้อนเลยไม่นะค่ะเป็นยังไงครับแม่เขาไปไหนเป็นคนท้องอะเนาะแต่เขาเป็นคนเลี้ยงคือคือข้อดีตรงนี้ตรงที่เขาไม่ได้ทิ้งให้เราทำทุกอย่างอยู่คนเดียวทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะอย่างอเล็กซ์เนี่ยคือคุณพ่อดูแลดีมาก แล้วก็เราก็เลยได้ทํางานลงพื้นที่ได้เต็มที่อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะก็เออเลยทําให้เรารู้สึกว่าเออภาระการมีลูกไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวค่ะคือคือเขาดูแลลูกได้ดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีแล้วมันแฮปปี้อย่างเงี้ยโอเคอ่าก็โอเคค่ะก็ขอแค่เก้าเดือนนะครับขอให้เก้าเดือนแต่ของเราอีกสิบกว่าปีใช่เพราะเราท้องเนี่ยเก้าเดือนใช่ไหมแต่เขาสิบกว่าปีในการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยครับเออค่ะ ค่ะคแล้วก็ชื่อจริงมีความหมายเหญ่เออมาจากมาจากอาทิ์แล้วก็ชื่อคุณพ่อเขาพอมาอเล็กซ์เนี่ยก็คือเออเป็นคิงอเล็กซานเดอร์แล้วก็มาเราก็เลยไหนไหนก็มีคิงมีคิงมาแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็น King ปคิงอาร์เธอร์อีกคนหนึ่งเนี้ยค่ะให้ตีกันให้บ้านพังกันไปเลย <c oughs> นะมีแต่มีแต่ มีแต่พระราชามาอยู่ตีกันในบ้านอย่างเงี้ยค่ะคก็ <c oughs> น่าจะสนุกขี่ม้าฟันดาบกันไปในบ้านค่ะ <c oughs> ก็เลยเป็นคิงอาเธอร์ตามมาค่ะค่ะถ้าถ้ามีอีกก็ตรงไปชื่อกษัตริย์เทนไหนไม่รู้แล้วล่ะไม่มีเราไม่ไหวค่ะแต่ใจแม่คือราชกาลทีพ่อค่ะ <c oughs> ส่วนชื่อจริงเนี่ยส่วนชื่อจริงก็จะเป็นคุณพอ่อ <c oughs> เป็นหน้าที่คุณพ่อในการหาของชื่อเล่นจะเป็นคุณแม่ค่ะก็จริงๆเอาชื่อจริงเอาตามวันนะครับตามวันก็ดูดูเลิกมาก็เป็นตามวัน ก็เป็นพองรูปด้วยอ้ออ่างกันมาตลอดนะครับก็เลยก็เลยเป็นเป็นอ้ออ่างบ้านอ้ออ่างใช่เป็นเป็นบ้านอ้ออ่างเหมือนกันค่ะีอมูอธิวิทย์แปลว่านักนักปราชญาดค่ะค่ะนักรา่เธอร้องไหมคะโหไม่เหลือฮะอันดามันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะปกติเธอเรื่องเรียนคืออันดับหนึ่งในชีวิตค่ะแต่ก็มาเฝ้าคุณแม่ตั้งแต่ก่อนคลอดนะคะเห็น คือหนีเรียนมาหนึ่งวิชา,าค่ะคุณหมอค่ะก็เลยเราก็เลยต้องเขียนในในโซเชียลว่าเรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะคลาให้ลูกไปเลยลาลาลา,ลา,ล,าลาเรียนให้ลูกไปนิดนึงหนึ่งวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มานอนเฝ้าแม่ค่ะกระทองเนี่ยพี่บุ๊กก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมพอบ,บุกน้ําบ,บุกข,ข่าวบุกโคลนมาหมดใช่เขาโชคดีค่ะตรงที่เธอไม่ดื้อแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรขห้กับแม่ไม่ได้แบบ มีปัญหาอะไรเลยค่ะแข็งแรงมากแล้วก็นอนของเขานิ่งๆในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นมีอย่างเดียวคือเขาตัวยาวเนาะเขาก็จะดันกระเพาะอาหารแม่เราก็เลยจะมีภาวะกดไลย้อน <bon. S 1> ค่ะค่อนข้างจะหนักอยู่ค่ะกับการกับเนื้ออาหารต่างๆท,ท,ท,ที่เราทานเราก็จะได้ทานแบบทานไปก็จะมีกดไลย้อนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าพอคลอดปุ๊บหายเป็นปิดทิ้งเลยเกลี้ยงเลยทุกอย่างลงค่ะกลับมาปกติเลยค่ะทำงานหนักมากาาาพวกวเ<อ>ขานี่นอะไรกับเราเนี่ยคะเออ ถ้ามีผลไม่มีเลยค่ะมีแค่โอเคคนท้องก็จะเหนื่อยง่ายกว่าคนปกติอันนี้ต้องยอมรับค่ะแต่มันก็แต่ด้วยภาวะงานที่เราเห็นนะคะพอลงพื้นที่เราเห็นความลําบากของประชาชนแล้วเราเราหายเหนื่อยอะ่ะเราความเหนื่อยมันตัดตรงนั้นออกค่ะเพราะความลําบากเขาหนักกว่าเราเยอะค่ะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วผมก็โชคดีผมมีอาสา,าสมัครมาเยอะมากทีมงานมันลุยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ช่วยกันอย่างดีทําให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เหนื่อยขนาดนแล้ว แล้วโชคดีตรงที่ทุกคนรู้ว่าเราท้องค่ะ <cor. S 1> พอทุกคนรู้ว่าเราท้องเขาก็จะสพอร์ตเราเต็มที่โดยการที่สมมุติว่าเราต้องมอบถุงยางชีพอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาโต๊ะมาวางโดยให้เราแค่แตะแล้วพี่คนอื่นก็จะจับให้ค่ะ <pir ms> ทุกคนก็จะแม่ไม่ต้องยกแม่ไม่ต้องยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะบอกก็จะมีแบบเผลอยกข้อสารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะร้องลั่นวัดกันนะค่ะว่าแม่ยุดเนี่ยค่ะก็ก็แต่เราก็อยากจะบอกว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคะยังยืนยันตรงนี้สองท้องให้เห็นค่ะว่า คนท้องไม่ใช่คนป่วยยังสามารถทําหลายๆอย่างได้ตามปกติเพียงแต่ว่าก็แค่ระมัดระวังเพิ่มเติมแค่นั้นเองค่ะคุณหมอได้มีห้ามหรือมีเบรกที่บุ๋ม้างไหมช่วงลงน้ำช่ช่วยน้ำท่วมก็ทราบจากแพทย์ที่ดูแลพี่บุ๋มก็บอกว่าพยายามเตือนให้ระวังค่ะค่ะก็มีพูดกันค่ะก็คุณหมอก็เตือนว่าเออก็ให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วก็ถามว่าปะกะติของหมอหรือของบุ๋มถ้าของบุ๋มก็คือข่าของบุ๋มก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นตอน <c oughs> ท้องอเล็กซ์นะคะค่ะก็น,น้ําอย่างนี้เลยค่ะ <c oughs> แต่ก็คุณหมอของผมสีของผมคราวนี้ก็เลยต้องมาตกลงกันใหม่ค่ะว่าเออก็ไม่ได้ลุยน้ำนะ,ะถ้าเกิดลุยก็คือไม่เกินเข่าหรือประมาณเข่ามากสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เซฟตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราก็รู้แล้วแหละว่ากลับมาถ้าโดถ้าไปลุยขนาดนั้นคุณหมอก็จะดูหนักมากค่ะ แล้ถ้าไม่ติดที่ว่าตอนนี้เรามีลูกอจอนไรที่เยอะแล้วมีสองคนนะถ้าไม่ติดเรื่องจํานวนนะแม้ว่าหลังจากไม่ยังไปต่อได้ไหมพี่ยังคุยกันเลยว่าถ้าเราเจอกันตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยเราจะมีลูกกี่คนนะพ่อประมาณประมาณตั้งเป้าไว้ก็อยู่ที่แปดนะครับตอนนี้ตอนนี้สองขาดอีกหกใช่ใช่ เป็นคนที่รักมีการมีลูกมากค่ะโหโหค่ะก็ตอนนี้อย่างที่เห็นลูกสาวก็สี่ใช่ไหมคะมาผู้ชายอีกสองคือนี่วันนี้ก็ยืนเต็มห้องพยาบาลแล้วค่ะโห,โห,หกคนแล้วนะแล้วสี่คนเนี่ยนอนเฝ้าแม่น่ะอบอุ่นมากนะคะในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็ค่ะแล้วก็สองคนก็ออกมาเงี้ยวเงี้ยง้วเงี้ยวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะหกคนยืนดิฉันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะถ้าแบบทำถ้าลูกคุณทำอีกสิบค่ะ 16คนค่ะลูกบุมลูกบุตอนนี้มี16คนก็คือตอนแรกอ่ะ9ก้าลูกบุญธรรมแล้วล่าสุดไปได้ที่แม่สายมาอีกหนึ่งก็คงมาได้ได้มาจากค่ะสงสารน้องอ่ะก็อดไม่ได้อยู่ดีก่อนก็คือคนก็คือพี่ก้อนมาก่อน3ามที่ฉันมาก่อนหนึ่งอันดามันใช่ไหมคะเจอกันเป็นสีาสี่สาวแล้วก็ได้ผู้ชายสอง ไม่งงใช่ไหมคะเดี๋ยวถ้าขาวเล้วอาจจะต้องทําชาร์จที่นิดนะคะลูกตรงนั้นพี่ก็ชอบพรอบครัวใหญ่ๆใช่ไหมคะแบบอยากมีลูกหลายคนแบบแปดคนอย่างเงี้ยต้องใหญ่เราก็เหมือนคนโบราณนะครับคือแบบคือยุคก่อนหน้านี้ก็คือแบบชอบแบบมีเป็นครอบครัวใหญ่ใช่แล้วก็แบบมันดูอบุ่น ก็คงถ้าเกิดทางภาครัฐต้องการพิสูจนเตอร์ครอบครัวลูกดกนะคะก็ติดต่อครอบครัวเราได้เพราะครอบครัวเราชัดเจนมากค่ะค่ะยืนกันเป็นแผงเลยค่ะหลายคนก็แซวว่าพี่ก๊อตร่างกายแข็งแรงอยู่ค่ะซิสซิสซี่จะแบบไอวีุแล้วแต่ว่าอย่างได้อีกค่ะคู่อย่างไม่อีกกับยาดีแต่ยังงพูดชี้นำยังยังพูดชี้นำ อนเพราะวันก่อนเนี่ยเพื่อนเขามาเยี่ยมอ่ะตั้งชื่อลูกคนต่อไปแล้วชื่ออะไรโอ้อะไรนะอีธานอีธานอีธาน next next อีธานเราก็แบบเราก็ยืนตัวชาเลยนะแบบคนนี้ยังเจ็บแผลอยู่เลยมีอีธานมาลุ้นเหรอตรวจตัวแม่แม่าแม่ไปได้อีกต่อโอ้โหคือใจคือใจเราคุณหมออย่าพี่บอกบอกว่าอะไรสุภาพสุขภาพร่างกายสามารถมีได้ คือคือโดยธรรมชาตินะครับคนที่อายุเยอะขึ้นหรือว่าเคยผ่าคลอดหลายท้องแล้วเนี่ยสองสามปัจจัยเนี่ยก็ก็มีความเสียเ่ยงเพิ่มใช่ซึ่งก็น่าจะไม่ควรใช้คำว่าไม่ควรค่ะแต่แต่หมอทำได้ <laughs> หมอที่ดูแลประจำตัวกำลังใส่หลั่วยกันนแะเรียง้องมองก็ยังอค่ะก็คือ้นเ่อก็คือคือต้องเข้าใจว่าพี่ๆโตหมดแล้วค่ะก็คือสิบกว่าแต่คือบุมอ่ะก็เราก็ต้องศึกษาเนาะเพราะว่าลูกคนละเจ็นกัน ค่ะแล้วเราก็ยังต้องให้ความสําคัญกับทุกๆคนค่ะไม่ว่าพอเรามีลูกเล็กแล้วเราจะทิ้งลูกโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเกิดไปสังเกตดูสัปดาห์ช่วงช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่หมุมหยุดลงพื้นที่แม่สายอะค่ะผมุมจะพาลูกๆโตไปเที่ยวหมดเลยค่ะรวมตัวกันพาไปเที่ยวค่ะให้เขารู้สึกว่าเขายังสําคัญกับเราเรายังอยากเป็นแฟมิลี่กันแบบเฮฮาอยู่อะไรเงี้ยไปเขาใหญ่ไปเลยองไปอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยงยังให้การติดใจให้เขาเป็นคนออกความเห็นค่ะว่าน้องยังไงใส่เสื้อผ้ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราเราไม่ได้ทิ้งคนโตค่ะแล้วก็ส่วนอเล็กซ์เนี่ยวางแผนไว้ว่าบุม๋มกับพี่กอตก็จะเลี้ยงเป็นหลักเหมือนเดิมให้เขาไม่รู้สึกขาดว่ามีน้องใหม่เข้ามาในบ้านค่ะแล้วกลายเป็นว่าเราจะต้องวิ่งเข้าไปดูแลน้ลองคนเล็กน้องอาเธอร์แล้วจนอเล็กซ์กลายเป็นแบบโดนทิ้งไว้หรือเขาไม่ได้สําคัญเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เราก็จะ พ่อกับแม่ก็จะดูเป็นหลักแล้วจะมีพี่เลี้ยงค่ะมืออาชีพก็จะมาดูน้องอาเธอร์ให้ประกบก,กับน้องอีกทีหนึ่งจนกระทั่งให้ค่อยคอย่คอๆปรับตัวกันไปอะค่ะใช้การาปรึกษาคุณหมอเยอะพอสมควรค่ะเพราะว่าลูกไหลเจนเหลือเกินค่ะ,ะค่ะแล้วน้ำนมอะไรอนี้แม่บุมันปโมติมนมาก็ CC บังเอิญคือพอคลอดก่อนกำหนดคือณวันนี้ถามว่า อย่างอาเธอร์เนี่ยกำหนดไว้39สัปดาห์ค่ะที่จะคลอดผ่าคลอดค่ะจริง,รงๆแล้วเราอยากให้แบบใกล้เคียงคลอดธรรมชาติที่สุดค่ะก็คือวางไว้ถึงธันวาเนาะก็จะเป็น39สัปดาห์แต่ทีนี้บังเอิญได้คลอดตอน37ซึ่งน้องก็ปกติดีเพราะ37ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยน้ำนมอะค่ะก็จะต้องมีการกระตุ้นแรกๆมาคือแบบมินนึงก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่ามาเร็วตอนนี้ก็คือได้พอดีกับที่น้องกินพอดีเลยค่ะ ก็เป็นแม่วัวเหมือนเดิมคือแม่พันชันดีใช่แม่พันชันดีค่ะอการว่าจะเป็นอะไรเป็นหลักเป็นหลักในการดูในการยังน้องมันเดิมครับก็คุณภาพคับแน่นขับแก้วเหมือนเดิมต้องดูตลอดครับก็บอื่นผ uh ู้ชายเนี่ยจะทางานไปทด้วยครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คือธุรกิจผมคือทำทำทำออนไลน์ขายที่ขายอะไรก็อยู่ในมือถืออยู่ละแล้วก็ควบคุมลูกน้อง รังวัดต่างๆก็ใช้ที่ดินก็ออกไปเราก็มีหน้าที่แค่แมเนชในในโทรศัพท์ฉะนั้นก็จะมีเวลาแต่ร้อยแต่คุยโทรศัพท์ทั้งวันจริงๆค่ะซึ่งคุณภรรยาเขาทำงานแบบว่าโหงงานหนักมากแบบทับตอนไหนก่อนทับตอนไหนก่อนเลี้ยงลูกอีกให้นมอีกดูแลอ่าก็หนูเหรอก็กลับบ้านก็ก็ค่ำค่หน่อยเช้าเช้าก็ถ้ามีแต่งหน้าก็จอกเร็วแต่นีคความเป็นใจ คบบ้างก็จะเจอกันน้อยลงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าชดเชยด้วยลูกครับเพราะว่ามันคือเรามีเรามีหน้าที่ที่ต้องทำอะเราไม่ได้อยู่กันงบยกคนเดียวคือคือพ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 อหมดพระกิจจากตรงนี้เราก็ต้องไปดูลูกๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไหนจะงานอีกวันหนึ่งก็หมดเวลาแล้วครับเลยกลายเป็นที่มาของหลายคนที่ฉันพ่บุกสามี เลี้ยงลูดูแลดีแต่างกรณผู้ชายเขาก็จะแบบว่าปกติผู้ชายจะไม่ค่อยแบบดูลแก,ก็ก็ไม่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ค่ะเลี้ยงอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเขาแบบดูแลลูกได้ดีมากมากมากจริงๆแล้วกเ็เรื่องใส่ใจเรื่องของ เรื่องเรื่องเราแล้วสปอร์ตเราด้วยดเนาะในการทํางานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็คอยหาคนประสานงานให้ในการแบบบุ๋มจะลงพื้นที่เขาก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แบบคือที่พี่ๆพี่พี่ที่เขายิงปืนด้วยหรือรู้จักในจังหวัดแม่สายในในในเชียงรายหรือในเชียงใหม่หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนประสานให้บุ๋มเงี้ยค่ะคือทําหลายอย่างทั้งสปอร์ตเราด้วยทั้งอะไรด้วยจนเรารู้สึกว่าเราโชคดี ต้องใช้คำนี้ขอบคุณมากๆขอบเกล้าเติมขอโทษคุณหมอค่ะขอบเกล้าเติมความหวานระหว่างงานหน่อัไหมบอกลูกเราก็เยอะงานเราก็แน่นสวีดกันยังไงสวีดก็สวีดยังไงมันอายุเยอะแล้วสวีดอะไรมันประมาณนี้ที่ประมาณนี้แล้ก็เหมือนสวีดแบบไหนสวีดแบบเที่ยวสวีดแบบอยู่บ้านเป็นปกติเลยครับ เหรอน้อยมากต้องแตงลูกไปด้วยใช่แต่งลูกไปด้วยครับส่วนใหญ่จะโฟกัสกันการการกันอยู่กับครอบลูกมากกว่าไปเงี่ยครับเพราะว่าลูกลูกลูกเราลูกเขาต้องแบ่งเวลาอ okay. ีกอ่ะุผมก็ต้องพาอันดาไปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะนั่งถามว่าเออเรียนเป็นยังไงเพราะเขาเรียนเรียนหมอเนาะเขาก็แบบหนักของเขาอยู่แล้วเงี้ยค่ะนี่ก็ต้องมานั่งกินข้าวรวมกันอีกลูตโตโตมานั่งตามงานกันอีกงานบ้านหรือยังลูกอะไรอย่างเงี้ย เวลาพ่อแม่หมดแล้วค่ะก็คือถ้าถามว่าสวิตไหมก็มีแค่ว่าเออจะออกจากบ้านจะเข้าบ้านจุกกันตลอดอแค่นั้นเองค่ะเราก็มีเติมความหวานแค่นี้แล้วก็อย่างอื่นก็มีอาจจะมีข้อความนิดหน่อยค่ะแต่ที่สนนนนําคัญก็คือคือก่อนหน้านี้ก็คือณปัจจุบันก็ยังเป็นคือเราพยายามาหาเวลาว่างช่วงแวบๆเนี่ยพากันแบบรักษาสุขภาพตัวเองออกกำลังกายบ้างอะไรางเงี้เพราะว่า ไม่อยากจะแบบป่วยเป็นภาระเด็กใช่ครับตัวเราเขาคือคือคือทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่ตลอดไปไหนมาไหนาผมจะพยายามจะเซฟตัวเองตลอดครับเพราะว่าเราป่วยเราไม่ได้ป่วยคนเดียวอีกสี่ห้าคนที่แบบรอเราอยู่อย<ร>่างเงี้ยครับใครจะไปส่งลูกไปโรงเรียนใครจะอาบน้ําเด็กใครจะอ,อะไรอย่างเงี้ยใครจะทำกับข้าวใครจะดูแลในบ้านฉะนั้น <c oughs> เราเราป่วยไม่ได้ ก็ต้องแบ่งเวลาอย่างเช่นเขาวิ่งไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะกลุมก็จะดูแลบุกแทน<ม>ก็เราก็ต้องช่วยกันแบ่งเวลากันอย่างเงี้ยค่ะหรือตอนเขาลงไปกินข้าวเราก็ต้องอยู่กับอเล็กซ์เนี้ยค่ะก็สลับกันทําหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเป็นคู่แมกับตอวนี้แม่ลงตัวกันเป็นความลงตัวเป็นความลงตัวคือเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากเลยต้องตั้งแต่เจอกันจนถึงวันนี้ไม่เคยทะเลาะก,กันเลยมันไม่มีเวลาให้ทะเลาะ <laughs> <laughs> มีแลเรื่องยทำงานลูกมันคุยกันเลอกไม่หรอกแล้วเราก็ตกลงอะไรๆอย่างอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเป็นเรื่องเลี้ยงลูกเนี้ยค่ะอย่างเลี้ยงอเล็กซ์เนี้ยต้องให้เขาเป็นหลักก<อ>็คือเราเราถ้าเป็นสไตล์เขาเราก็มีแบบไม่ไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย<อ>ตามสไตล์แม่เนาะก็คือไม่ไม่ใส่รองเท้าแต่เราก็เข้าใจคือถ้าเป็นสไตล์เขาเราต้องปล่อยเขาให้เขาได้ใส่แบบ สไตล์เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราไม่มีไม่มีมายุง่งเราก็จะไปดูเรื่องเรียนของเด็กแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นการไปดูเรื่องอื่น<ด>ที่เราถนัดใช่ค่ะก็จะมีลูกลูกของฝั่งพี่ก๊อตเนี่ยเราก็ดูเรื่องเรียนด้วยเป็นให้คาปรึกษาเป็นเป็นในสิ่งที่เราถนัดมากแทนแทนที่จะมานั่งคุณต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้กับชั้นแบบใหม่ๆๆ่แบ่งหน้าที่การชัดเจนค่ะก็เลยไม่ทะเลาะก,กันพอมีหลายคนค่ะ มีปัญหาน้องๆทะเลาะกันนะหรือเราจะรับเลยยังไงวาเราต้องเลี้ยงน้องๆเลยมา,ามาเธอร์นเนี่ยแหละค่ะที่กังวลหน่อยค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กมากน้องว่าวันที่เข้าบ้านไปแล้วเนี่ยอเล็กจะเล่นแรงแค่ไหนเพราะอเล็กแรงแรง,แรงเขาเยอะค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขาแบบพลังงานสุดๆเงี้ยค่ะก็เลยยังเป็นห่วงแค่นี้เองค่ะว่าจะจะดูยังไงจะทํำยังไงก็มีปรึกษาดาราผู้อื่นที่มีลูกลูกสองคน ติดติดการหรือว่าชายชาย,ชายติดการอย่างของอของแมนการินใช่ไหมคะกับน้องเกลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นลูกที่แบบเขาบอกช่วงแรกก็แยกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งค่อยๆปรับตัวกันแล้วก็จากนั้นให้น้องค่อยๆทําความรู้จักอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยให้ให้มาเล่นกันได้ถามชมพู่ก่อนบ่ายเงี้ยค่ะเพราะชมพู่ก็ลูกชายสองคนเหมือนการใกล้ๆกันเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าต่อให้ซื้อของสองชิ้นมันก็จะแย่งอยู่ชิ้นเดียวนั่นน่ะอ่าแล้วก็โอเคใช่เราก็เลยแบบเออโอเคเราก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ไว้ค่ะอืม ที่ทางานได้แล้วใช่ไหมคะทำงานได้เลย,เลยใช่แต่จริงๆค,คือคือต้องบอกก่อนว่าที่อยู่โรงพยาบาลนาน,นไม่ใช่อะไรนะคะไม่ได้แบบป่วยด่าหรืออะไรเ,เรื่องของเรื่องคืออย่างที่บอกว่ากําหดดข้อไว้หนึ่งธันวาบุมก็เลยจัดการเคลียร์บ้านค่ะทําบ้านทั้งใหญ่ค่ะทําฝ้าทําท,ทาสีบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้มีกลิ่นสีแล้วก็ฝุ่นยิบซ่อมพวกเนี้ยเยอะมากก็เลย เออยังไม่สามารถเอาน้องเข้าบ้านได้ค่ะก็เลยต้องพึ่งพาทางโรงพยาบาลช่วยดูแลกันก่อนค่ะก็ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกเต็มที่ได้เลยเอาเอาให้ดีๆก่อนเพราะว่าไม่งั้นเข้าไปน้องก็อันตรายค่ะก็เลยให้อยู่โรงพยาบาลนานไม่ได้ป่วยหรือหรือมีภาวะปัญหาเรื่องคลอดอะไรเลยค่ะเพียงแต่ว่าบ้านดิฉันนะคะมันมันไม่เสร็จแล้วก็ดังที่บอกว่ากำหนดคลอดถึงธันวาแล้วเราก็กะทุกอย่างแบบตามแผนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเอินคือ น้องมาออกตอนนี้พอดีไงค่ะก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลนั้นหน่อยค่ะแล้วแผนที่แม่จะออกโรงพยาบาลต้องพุกนานาก็อาจจะพุ่งพรุ่งนี้จริงๆเพราะติดพวกหนูเนี่ยแหละลูกค่ะค่ะเพราะพวกหนูนัดวันนี้ค่ะแม่ก็เลยค่ะก็เลยกะออกจากรพุ่งนี้มันลืนนี้ก็ไม่ได้ปีปัญหาอะไรเดี๋ยวดูขอเช็คกลิ่นที่บ้านก่อนค่ะขอให้บ้านสะอาดปลอดภัยก่อนเพราะคุณหมอคอนเซิร์นเรื่องนี้มากกว่าว่าความปลอดภัยของน้องสําคัญที่สุดค่ะค่ะริดคู่แม่ก็เป็นแล้วนะ อยากมีลูกอะอายุ<ช>เยอะอยอี้ยค่ะอยากฝา<ช>กบอกอะไรกับเอออยากจะฝากบอกสงสาวเลยค่ะตั้งแต่สาวสาวคือคือ,คอถ้าอยากจะมีลูกเนาะเออให้ปฏิทำตัวเหมือนคือบุม๋มอะไปได้ไอเดียจากเวลาลงพื้นที่แล้วเราไปเจอแม่แม่ที่จนจนแต่ทำไมลูกเยอะจังเคยเจอไหมลูกหกคนอะ แล้วให้โรยข้าวโรยเอาเกลือโรยข้าวกินอย่างเงี้ยแล้วเราแบบทาไมเขามีลูกกันง่ายเพราะเขาทําตัวคือตามปกติเจอแดดออกแดดตามปกติแสงแดดมีผลกับฮอร์โมนเยอะมากนะคะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยโดนแดดกันค่ะออกจากบ้านปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถไปออฟฟิศออฟฟิศเสร็จฟ้ามืดแล้วกลับขึ้นรถอีกอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากจะบอกว่าบางทีโดนแดดบ้างก็ได้อาจจะเป็นเพราะบุบลงพื้นที่มั้งบุบก็เลยโดนแดดเต็ม ใช้ชีวิตกลางแดดอยู่อย่างนี้ค่ะเหมือนเหมือนเราก็ไม่ต้องทําตัวอ่อนแอค่ะทาตัวตามปกติใช้ชีวิตเหมือนสาวต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ต้องหาเช้ากินข้ามกินง่ายๆอยู่ง่ายๆอาจจะทําให้คุณแข็งแรงขึ้นมาแล้วมีลูกง่ายขึ้นอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกอย่างที่สองก็คือว่าการเตรียมตัวสําคัญค่ะให้ปรึกษาคุณหมอ,อตั้งแต่เนิ่นๆค่ะอย่างผมจะดูแลเรื่องฮอร์โมอนตัวเองโดยตลอด ว่าได้ไม่ได้พร้อมไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตรวจสุขภาพกันทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ถ้าใครอยากจะมีลูกก็ปรึกษาหมอดูว่าหมว่าจะนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดค่ะถ้าเกิดขอพระขอยาค่ะขอหมอง่ายกว่าค่ะค่ะเหมือนอาเธอร์ค่ะของอาเธอร์ก็เป็นคุณหมอค่ะเออเออเป็นวิธีการวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าของอาเธอร์ที่เราอยากได้ผู้ชายที่มาเล่นเป็นเพื่อนกับอเล็กซ์ค่ะค่ะใอไปทำค่ะ ที่จี่พี่หมแนะนำต้นใจออกทำที่ใชปกติอะไรแบบนี <ừ> ้คือบถาธรรมช่ตนมีลูกบาง <c oughs> ก็ <c oughs> เป็นบางส่วนครับเป็นปัจจัยหนึ่งความจริงแล้วคนยุคใหม่เนี่ยมักจะแต่งงานช้า,า,าแล้วก็มีลูกช้าด้วยกว่าจะตัดสินใจมีครอบครัวมีลูกเนี่ยหลายคนก็เลย30กว่ากันแล้วเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็เลย30 ข้าขึ้นไปมันจะมียากนะครับอีกส่วนหนึ่งส่วนที่ว่าต่างจังหวัดที่เขามีบทกันง่ายอะไรทํานองนี้นะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่าความเครียดเขาน้อยกว่าคนในเมืองนะครับความเครียดแล้วเรื่องอา,อาชีพเรื่องการทํางานนะครับการแข่งขันไม่ไม่ดูเดือดเท่าในเมืองแสดงว่าผมไม่เครียดเลยชีวิตล <S <S ูกเยอะมากเครียด <S <S รยด เดีย๋ยวใหญ่ที่บอกตระกูลดิฉันแบบ51ยังมีลูกกันอยู่เลยต้อง,อต,องต้องเคลียร์อย่างนี้ก่อนว่าแล้วอาจจะที่กรรมพันธุ์ด้วยค่ะค่ะ<ด>นะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูน้องอาเธอร์กันนะคะเชิญค่ะ,คะขอบคุณค่ะ